สัปดาห์นี้ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสกับสามสาวที่จะมาดวลกันในเมนู ซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิว
เห็นผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนเมื่อสักครู่นี้รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ไม่น่ากลัว
ไอ้เหี้ย
สบายค่ะ ก็แข่งกับกินปกติก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
อันนี้เป็นยังไง
เน้นกินน้อยแต่กินนานๆ เรื่อยๆเลยอ่ะ มาเหอะจนกว่าเวลาจะหมด นี่
คุณผู้ชมนะครับสามารถกด subscribe กด like กดแชร์นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ช่องทางต่างๆ และคลิปทุกคลิปของเราด้านล่างนี้เลยนะ
ฝากติดตามรายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วครับต้อนรับเข้าสู่ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กฮะแล้ววันนี้เรียกว่าเป็นเทศกาลคริสต์มาสเนาะ
คริสต์มาส
ทั่วโลกเราเฉลิมฉลองกันนะลูกพี่
ตอนนี้คือเทศกาลนี้หลาย ๆ คนให้ความเขาเรียกว่าความสำคัญมาก เหมือนเทศกาลเฉลิมฉลอง
ครับ
แล้วหลาย ๆ คนนี่ก็จะออกมาแบบสังสรรค์กันบางทีร้านวันนี้ที่เราจะมาสองคือต้องบอกคนดูทุกคนนี่นะครับ เหมาะมาก
เป็นไง
ออกกึ่งสไตล์แบบ modern มองแบบยุโรปยุโรปหน่อย
ให้เข้ากับเทศกาลของเราใน The Eater ด้วยนะลูกพี่นะ
แล้วก็บอกว่าคนแข่งวันนี้จากที่ทีมงานกระซิบมา
อืมว่า
พี่บอกเลยนะ เทศกาลคริสต์มาสพี่ไม่อยากได้เป็นซานตาคลอส
อ้าวผมกำลังจะ request ก็ต้องเป็นซานตาคลอสสิพี่ซานตาคลอสเขาแจกของขวัญให้เด็กๆด้วย
ซานตาคลอสเป็นซานตี้ได้ไหมเป็นแบบผู้หญิงเห็นทีมงานตะโกนมาปุ๊บพอพูดถึงผู้หญิงปุ๊บไม่อยาก
ไม่อยากอะไรฮะ
ไม่อยากพูดต่อแล้วครับอยากเข้าแล้วครับผม
อยากเข้าไปหาเขา
ใช่
แต่ก่อนไป
ครับ
เชิญชวนคุณผู้ชมก่อน
สักนิด
เพราะว่า The Eater รายการของเราเนี่ยเดินทางมาเนี่ยจะครบปีแล้วลูกพี่นี่ถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะ
เออเร็วเนาะ
เฮ้ยใครเนี่ยอยากมาแข่งกงแข่งกินยังไงดีลูกพี่
แนะนำครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ได้นะครับทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณมีความเขาเรียกว่ารักในการกินนะครับใครก็ได้
เรียกว่าเป็นเป็นหัวโจกในแก๊งเลยนะ
เอามาได้หมดตอนเราต้อนรับนะ The Eater เราต้องการเปิดกว้างมากๆ
ครับผมสมัครเข้ามาได้เลยนะครับใน Facebook Fanpage ของเราหรือว่าทุกช่องทางของ The Eater นะฮะแล้วกินให้winแล้วฟินยกแก๊งครับอยากเจอแซนตี้แล้วใช่ไหมลูกพี่
ไปครับไม่ต้องรอครับ
<laughs> วันนี้คุณดูรีบยังไงก็ไม่รู้
รีบครับผมเนี่ยถ้าไม่คิดอะไรนะกะว่าจะเดินเข้าหน้าหน้ากล้องแล้วก็ดึงตากล้องเข้าไปแต่ว่ากลัวว่าเขาจะว่าเราหื่นกาม
<laughs> ไม่ต้องกลัวครับ
ครับทำให้เห็นเลย
<laughs> ไปไปพบกับผู้เข้าแข่งขันเลยฮะแล้วก็ยุทธภูมินี้ของเราเลยฮะ
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ย่านพระรามเก้านั่นเองซึ่งบอกเลยว่าย่านนี้มีร้านอาหารเยอะและหรูหราดูดีแบบสุดๆเหมือนกับยุทธภูมิของเราในสัปดาห์นี้นั่นก็คือร้าน The Hub Cafe and Eatery นั่นเองถ้าใครต้องการความสงบแล้วล่ะก็ร้านนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับเพราะด้วยบรรยากาศร้านที่ตกแต่งแบบ Glass House รายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่บรรยากาศเหมาะแก่การจะมาทานอาหารนั่งจิบกาแฟทำงานหรือจะพาเพื่อนๆมากินเลี้ยงจัดปาร์ตี้เนี่ยก็ลงตัวสุดๆเรื่องสไตล์อาหารทางร้านเนี่ยก็เป็นแบบไทยยุโรปฟิวชั่นเมนูเด็ดๆนี่เพียบเลยเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันก่อนดีกว่า
เอาละคุณผู้ชมครับบรรยากาศสวยๆ ดีๆ แบบนี้ ผมพาคุณผู้ชมเข้ามาในร้านนะฮะ The Hub Cafe at Italy เจ้าของร้านรอต้อนรับเราอยู่แล้วครับ สวัสดีครับพี่ดิดครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
บรรยากาศดีมากพี่พีท
ทุกท่านครับ
ถอดกันไหม
เอาอะไรถอดอะไร
ถอด สองเอามานี่เอามานี่มานี่
เอาฝากไว้ก่อนเดี๋ยวขอโทษขอโทษนะพี่
เดี๋ยวโทษนะพี่
เอาเชิญครับเอาครับตามสบาย
ผมผมให้ทีมงาน
อ่า
อินบอกแล้วทีมงานอินจัดเลย
ไม่เพราะว่าที่ร้านของพี่ดิดเนี่ยเขาจะตกแต่งตามเทศกาลพี่ผมต้องอินไม่ได้อินแซนตี้อย่างเดียว
อ่า อ๋อไม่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 อย่ามาพูดให้พี่ดิดดีใจ อินแซนตี้
ครับผมครับผม
ไม่ได้อินร้านพี่ดิดร้านพี่ดิดอ่ะรู้ว่าสวยแต่งตามเทศกาลเหมาะแล้วแต่อินแซนตี้เอาเข้าเรื่องเถอะ
ครับผม ฮะ ฮะ อ่าเออ พี่ดิดครับพูดถึงของสไตล์
ครับผม ครับผม
โอ้โหนี่ว่าบรรยากาศที่แบบต้องบอกว่าหาที่บรรยากาศที่ต้นไม้เยอะแบบนี้น้อยนะในเมืองเนี่ยพี่พีท
อืม ในเมืองเลยใช่
เขาเรียกว่าล่ม
นะครับผมสไตล์ของร้านเป็นยังไงครับ
อืม ครับผม ครับผมครับ เอาจริงๆเลยคือมันเป็น glass house ใช้ สาม อย่างเนอะเป็น
ครับ
เป็น เป็นปัจจัยในการออกแบบก็คือเอ่อ
ครับ
people tree shadow
อืม
มี
คน
คน
ต้นไม้
แล้วร่มเงา
ร่มเงา อ่า
โอ้โหนี่คือคอนเซ็ปต์เขานะคุณพีทอีท
ใช่ถูกต้อง
คนดีดีมาก
แหลก
ใช่ครับ
เลยฮะ
ฮะฮะ
อาหารหลักๆเลยมันคือเป็นหลักๆแล้วเนี่ย core concept ของร้านเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ก็คือเป็นไทย European
อื ม
fusion food ครับผม
เออนะครับ
อยากชิมเลย
ครับ
ข้างๆนี่ เห็นลูกพี่เล็งกันนะคุณพีทอีทแหลกคุณเล็งมา
อ่านี่
อันนี้อะไร
ตั้งแต่คุณ
ครับผม
ครับ
มาแล้ว
อันนี้เป็นเมนูที่มาต้อนรับ festive
อ๋อ
ต้อนรับของปี สองพันยี่สิบสามครับนี่เลยครับ
นี่เลยนะฮะ
อันนี้เป็น Australian Tenderloin
ครับ
Rossini ใช่
อ่า โอ้โหเป็นไงพี่พีท
อืม Finale
เป็นยังไงครับคุณคุณพูดออกมาเดี๋ยวนี้ถึงกับฟินตัวไหลเลยทีเดียวเอ๊ะนี่เหมือนกำลังไหลลงอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย อือหือเป็นไง
พี่กลับคำแรกไป
เป็นไงครับพี่
เหมือนพี่ไปยืนอยู่หน้าหอไอเฟล
พี่พีทหั่นให้ผมทานสักหน่อยได้ไหม
อยากเห็นหอไอเฟล
อยากอยากอยากขึ้นไปอยู่บนหอไอเฟลไม่เคยไปอยากรู้สึกแบบนั้น
ได้ ได้ คือโฟกาเนี่ยหลายๆคนน่ะชอบทานกันอยู่แล้วนะฮะ
อืม
คือมันจะมีความมันๆของโฟกาอยู่ดีดีมากๆนะครับแล้วตัวเนื้อคือนุ่มจริงๆนุ่มแล้วก็แบบหอมเนื้อแล้วความสุกที่เขาทำออกมาแล้วเนี่ยมันออกกึ่งมีเดียมแรนะมันกินง่ายๆนะครับผมอร่อยมาก
อือหือ
ขอบคุณครับ
ผมทานแล้วนะผมบอกเลยผมพูดคำเดียวเลย
ว่า
บ่องจู
แปลว่า
แปลว่าอะไรอ่ะ
บอกทุกตอนนี้
สวัสดี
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 ภาษาฝรั่งเศส
แล้วจะบอกสวัสดีทำไมต้องอร่อยอืม
อืมพาสต้า
อันนี้จะเป็นใช่ครับ เส้นสปาเกตตีผัดกับเอ่อ smoked salmon
ยิ่งอยู่ยิ่งปากใหญ่ว่ะ
อืม
ผมติดพีชอีกแล้วครับผม
แต่เห็นลูกศิษย์ตายมาเยอะ
อืม พีช
อธิบายหน่อยเป็นไงอ่ะต่ออธิบายมันเป็นยังไงมันเป็นไง
นุ่มมาก นุ่มมาก
แล้วตัวซอสเขาเป็นไงมั่ง
เส้นเนื้อตัวซอสโอ้โหแบบว่าลงตัวมากพี่พีช
เดี๋ยวดูความเข้มข้น
มีความมัน ลงตัวมากจริง
ครับ จะม้วนจะม้วนหมดวันไหน
เนี่ย พี่ดิเข้าใจยังครับผมทำไมผมถึงทานก่อนคุณพีทอีแหลกพี่ชายผม
เนี่ยโอ้โห
ไม่งั้นผมจะไม่ได้ทานแบบนี้ฮะ
อื้อหืออื้อหือ สามคำหมด สามคำหมด
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ลูกค้าให้การตอบรับดีมากใช่
อืม
ถูกต้องครับขายดีที่สุดแล้วครับพาสต้าตัวนี้ครับ
ไหมครับพี่
ครับผม
ผมอยากจะบอกนิดนึง อร่อย
อร่อยมาก
คือกลิ่นมันจะมีความมันๆของตัวตัวซอสที่ใส่ไป
ครับ ครับ
ใช่ครับ
อยู่นะครับจะมีความหอมของส่วนผสมเขา
อืม
ครับ
แล้วตัวเส้นเนี่ย ไม่นุ่มจนเละเขาเรียกว่าพอดีทานที่เป็นแบบ
ครับ
อืม
เส้นสปาเกตตี้ที่อร่อยมากดีครับผมมาฮะ
ครับผมครับผม นะฮะอ่ะเดินทางต่อไปพี่วิทย์
อันนี้ดีกว่าอันนี้คืออะไรครับ
อาได้ อันนี้คือเป็น Tiger Prawn Avocado ครับผมแล้วก็บีตรูทครับผม
คืออะไรครับ
อันนี้เป็นเมนูของทานเล่นแล้วกัน
อ่า
ที่ผมบอกเป็นเมนูต้อนรับ festive
โหนี่เรียกว่าเป็นกุ้งตัวใหญ่มากจริงๆนะ อื้อหือ
ตัวกุ้งอ่ะมีความนุ่มเด้งจริงก็คือตัวกุ้งลายเสือจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วลักษณะ texture ตัวบีทรูทก็จะมีความ
ฮะ
ออกเปรี้ยวนิดๆ
อืม
อืม
มีความเปรี้ยวนิดๆแต่ตัวซอสตรงกลางเนี่ยครับไอ้ที่ทำจากอะโวคาโดเออ
Guacamole ใช่ครับ Guacamole
อันนี้จะมีความออกแนวมัน
อ่
อืม
อืม
าแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ถนัดของผมเนี่ยนะฮะนั่นก็คืออยู่ด้านหน้านี้นี่คือเมนูอะไรครับพี่
อืม อา โอเค อา โอเคครับ อันนี้เป็น เป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิวครับผม
อือหือ
อา โอเค
ลอง
ลองกันมาหลายสูตรมาก
ครับ
โหดู
จนกระทั่งมาจบที่สูตรนี้ครับผม
นี่ขนาดยังไม่ทันหั่นนะฮะคือหลุด
ใช่ครับ ผมอืม
หลุดออกมาเลยก็เรียกว่าแบบนุ่มมาก
ที่มันนุ่มได้เพราะว่าผม ผม wrap ไว้แล้วเข้าเตาอบ ผมอบนาน สี่ ชั่วโมงอะครับ
ว้าว
อืม ใช่ มันก็เลยได้ออกมาได้นุ่มขนาดนี้ครับ
ชอบใช่ไหมกระดูกอ่อน
อือหือพอกรุบกรุบพี่ อือหือ
ไปครับลองดูครับ โอ้โห
อือหือ
ซอสอร่อยมาก มีกลิ่นเครื่องเครื่องที่เขาหมักมา
อืม ครับ
กลิ่นซอสที่มีความเข้มข้นพอเข้ากับตัวกระดูกหมูที่มันนุ่มๆแล้วบอกเลยว่า
อืม
เด็ดจริงท้าย
ครับผมตัวนี้ฮะ
มาซอสพี่
มันคือ Coq au Vin เรา เออ ผมเอาไก่อะครับผมครับ
ครับ
ยัดไส้ด้วยเครื่องเทศ
นี่นะไก่เอาเอาเครื่องเทศยัดไส้ข้างในไก่อีกทีหนึ่ง
อา ใช่แล้วผมเอาไป Sous Vide
ลองลองลอง
ครับผม Sous Vide คือทำให้สุกแบบช้า
ครับค่อยๆให้สุก
ๆ เอาไปตุ๋นในครีมครับผม
ครับ
พี่พีเชิญพี่พีเชิญ
ทำให้ทำ ทำให้ เอ่อ ครีมเนี่ย ความมันของครีมอะแทรกเข้าไปทุกอณูของ ของ ของสะโพกแล้วก็น่องไก่
อ๋อ
อืม ครับผม
มาโอ้โห มาผมนะฮะคุณผู้ชม อื้อหือ
ไก่สำลีครับ
อืม
นี่อร่อยมากได้นุ่มมากพี่วีทเปลี่ยนแบบนั้นได้เลยข้างในเครื่องเทศนี่คืออะไรครับที่
เนี่ย
มี Parsley Garlic Onion แล้วก็ครีมครับผม
เราอยากเลย อื้อหือ
ครับผม
ร้านพี่ดิดเคยมีการจัดแข่งกินไหมครับ
โอ้โฮ ยังไม่เคยเลยครับผม
อ่า
เห็นไหมถ้าวันนี้จะ จัดแข่ง ที่ร้านพี่ผมถามสักนิดนึงหน่อยว่าพี่จะเลือกเมนูไหนสำหรับให้แข่งวันนี้ครับ
ครับ ผมว่าถ้าเมนูสำหรับสายจุกนะ
อาศัยจุก
ซี่โครงหมูผมเนี่ยแน่นอน
โอ้โ
อัน
จุกแน่นอน
ห
มันไม่ได้จุกอย่างเดียวคืออร่อย
เหลือทุกที
โอ้โห
ดีด้วย เจ๋งนะ
<chuckles> ครับ
ยอดเยี่ยมเลย
เพราะฉะนั้นสองสองต้องสรุปแล้วครับเพราะพี่ดิดเลือกมาให้แล้วนะ
อ่า เมนูนี้มีชื่อว่าอะไรครับพี่
อันนี้เป็น เอ่อ Spice Rub Barbecue Pork Ribs ครับ
ครับผม
ชื่อภาษาไทยได้ไหมครับผม
ชื่อภาษาไทยเรียกสั้นๆยังไงดี
ซี่โครงหมูบาร์บีคิวครับผม
บาร์บีคิว
ซี่โครงหมูบาร์บีคิวให้ผู้ชมเข้าใจกันง่ายๆตรงๆแบบนี้เลยทีเดียว
อ่า ง่ายง่ายง่ายๆอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเมนูแข่งขันในยุทธภูมินี้ของเรานะครับนั่นก็คือซี่โครงหมูบาร์บีคิวนั่นเองครับ และวันนี้ครับทางรายการ The Eater ครับมีผลิตภัณฑ์ People Gummy จากยูโรนะครับมามอบให้กับทางร้าน The Hub Cafe and Eatery กันด้วยครับมอบให้กับพี่ดิดเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พี่ดิดบอกอะไรนะเป็น big fan
เป็น big fan นี่ด้วยตัวนี้
โอ้ดีใจนะครับพี่ดิด
ขอบคุณมากครับ
ฝากเลยครับวันนี้กินกันมันเลยนะครับ
แฟนตัวจริงครับผมชอบมากครับ
แต่บอกนะครับวันนี้นะฮะเราไม่ได้มาแข่งขันกันรวดเดียวจบนะเรายังมีโจทย์เซอร์ไพรส์พิเศษพิเศษมันๆให้กับผู้เข้าแข่งขันได้สนุกอีกเช่นเคยนะฮะและโจทย์เซอร์ไพรส์และผู้เข้าแข่งขันจะคือใครนะฮะช่วงหน้าดูกันครับ
ได้เมนูการแข่งขันสำหรับยุทธภูมิ The Hub Cafe and Eatery กันมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยเมนูที่คุณดิดเลือกมาให้นั่นก็คือ ซี่โครงหมูบาร์บีคิวนั่นเอง แต่ว่าผู้แข่งขันของเราจะเป็นใครบ้าง รอติดตามชมกันช่วงหน้าครับ
เห็นผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนเมื่อสักครู่นี้รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ไม่น่ากลัว
สบายค่ะก็แข่งกับกินปกติก็ไม่ค่อยต่างกัน
อันนี้เป็นยังไง
เน้นกินน้อยแต่กินนานๆ เรื่อยๆเลยอ่ะมาเหอะจนกว่าเวลาจะหมดนี่